พระบรมราชโองการประวัติศาสตร์ค่ะ ตราบาปทักษิณส่อกราบบังคมทูลเท็จหมิ่นพระบรมเดชานุภาพค่ะ จากที่สังคมค่ะกำลังจับตาว่าปปช.จะสามารถเอาผิดทั้งข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ทั้ง 12 คน ที่ต้องรับโทษจำคุกหรือไม่นะยังมีประเด็นใหม่ที่ถูกเผยแพร่ออกมาเกี่ยวกับนายทักษิณซึ่งอาจมีความผิดเข้าข่ายกราบบังคมทูลเท็จด้วยหรือไม่ค่ะ โดยล่าสุดในวันนี้ค่ะวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ค่ะนายเทพมนตรีลิมปพยอมค่ะนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยาค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความลง Facebook ระบุบอกว่าพระบรมราชโองการฉบับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วจะเป็นตราบาปไปตราบนานเท่านานชั่วลูกสืบหลานค่ะทีนี้ถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาจะกล้าขอไหมเพราะอาการป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณค่ะก็ยังเป็นข้อกังขาไม่มีใครเชื่อถือเป็นการกราบบังคมทูลเท็จหรือไม่ค่ะและการจำคุกก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงค่ะซึ่ง2เรื่องนี้นะที่ว่าเนี่ยก็เป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือไม่นะไม่เกรงกลัวพระบารมีเอาเสียเลยค่ะทั้งนี้ค่ะทีมข่าว The Critic นะได้ตรวจสอบย้อนไปเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 ค่ะพบว่ามีเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากโทษจำคุก 8 ปีเหลือเพียง 1 ปีค่ะเนื่องจากเคยดำรงตำแหน่งนายกทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติจงรักภักดีและมีอาการป่วยยอมรับการกระทำผิดและสำนึกในความผิดเนื้อหาในราชกิจจานุเบกษาประกาศโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการค่ะซึ่งระบุว่าตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาจำนวน 3 คดีค่ะความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าวด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาขณะนี้อายุมากมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1ปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไปค่ะอย่างไรก็ตามค่ะ The Critic ได้ตรวจสอบก็พบว่าคำพูดของนายทักษิณที่จะคล้ายว่าจะไม่ได้ยอมรับในการกระทำความผิดจริงโดยพบว่าเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2567 นายทักษิณนะเดินทางมากินข้าวที่ซอยลำดวนฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเมื่อถามว่าได้มาสงกรานต์ที่เชียงใหม่เช่นนี้คิดถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายทักษิณก็กล่าวว่านายกปูอวยพรสงกรานต์ก่อนที่ผมจะเดินทางมาเชียงใหม่ก็เลยบอกเดี๋ยวปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกันสงกรานต์ปีหน้านายกปูคงได้มีโอกาสมาทำบุญเมื่อย้ำว่าเป็นข่าวดีใช่หรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าไม่ทราบแต่ตอนที่ตนเดินทางกลับก็มีความมุ่งมั่นว่าอยากกลับบ้านแต่ไม่รู้ว่ากลับอย่างไรเมื่อไหร่นะซึ่งก็คิดตั้งแต่วันแรกที่ออกไปว่าจะต้องกลับให้ได้แต่จะอย่างไรก็ไม่รู้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้และนางสาวยิ่งลักษณ์อยากกลับอยู่แล้วนะคะส่วนจะกลับมาช่องทางไหนยังไม่ทราบเอาความตั้งใจก่อนและในส่วนของนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนของผมของตนเนี่ยเขายัดให้เยอะนะคะของนางสาวยิ่งลักษณ์มีแค่อันเดียวนะคะอันนี้ทักษิณก็กล่าวไว้นะคะซึ่งจะเป็นอย่างไรต่อไปนะนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยจะมีโอกาสได้กลับมาประเทศไทยไหมต้องติดตามกันต่อไปค่ะ